สวัสดีครับสำหรับในวันนี้ก็ จะเป็นเรื่อง VueJS นะครับตอนที่ สาม โดยหลังจากตอนที่ สอง เราก็สามารถทำปุ่ม Login ได้นะครับ โดยใช้ตัว Firebase Authentication ครับ โดยตัว Login ที่เราใช้ตอนนี้เราก็ใช้บริการของ Google อยู่นะครับ โดยหน้าจอที่ได้ทำไปแล้วนะครับ ก็คือจะมีปุ่ม Login นะครับพอกดเข้าไปนะครับ ก็จะมี ให้ใส่ username password นะครับ หรือ เราสามารถที่จะเลือก email account นะครับ ที่เราเคยล็อกอินไว้อยู่แล้วได้ นะครับ ระบบก็จะทำการล็อกอินให้ ครับอันนี้เป็นในส่วนที่เราทำทิ้งไว้ ถัดไปนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ใช้งาน ตัว Firebase นะครับ Database เพื่อที่จะทำการเก็บนะครับข้อมูลการสั่ง กาแฟต่างๆนะครับ ไว้ในตัว Firebase เอง โดยใน Firebase นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูจะมีตัว Database อยู่ สอง ตัวนะครับ ที่เป็นบริการของ Firebase นะครับ ตัวแรกก็คือ Cloud Firestore นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งคือ Real Time Database นะครับ สองตัวนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือตัว Cloud Firestore เนี่ยจะเป็น Database แบบใหม่นะครับของ Firebase นะครับ เป็นลักษณะที่เป็น Document นะครับ ส่วน Real Time Database ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Database เริ่มต้นของ Firebase ครับที่ สร้างไว้มานานแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ตัว Cloud Firestore นะครับ โดยเราจะเขียนโปรแกรมนะครับใน VueJS เพื่อเข้าไป เพิ่มข้อมูลการสั่งกาแฟนะครับ ลงไปในฐานข้อมูลใน Cloud Firestore ในโปรเจกต์ของเรา สำหรับเริ่มต้นนะครับ เราจะต้องทำการ สร้าง Database ก่อน นะครับใน Firebase นะครับ ก็ให้ทำการเข้ามาที่ตัว Firebase Console นะครับ ก็คือเว็บไซต์ console dot firebase google dot com นะครับ แล้วก็คลิกในโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้โปรเจกต์ตัวนี้นะครับ กาแฟอัพ part สาม นะครับ สำหรับใครที่ทำต่อจากตอนที่แล้วก็ใช้ของเก่าได้เลยนะครับ อพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ คลิกเข้าไปที่หัวข้อ Cloud Firestore ถ้ายังไม่ได้ สร้าง Database อะไรเลยนะครับ หน้าแรกมันก็จะ เป็นตัวแนะนำนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มให้เราสามารถ create database เริ่มต้นได้นะครับ ก็ทำการ คลิกปุ่ม create database นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอให้เลือกนะครับว่า เราจะสร้าง database แล้วก็กำหนด rules นะครับ rule ก็คือกฎในการ เข้าถึงข้อมูลนะครับ โดยกฎที่มีให้เลือกนะครับ ก็สามารถเขียนเองได้ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีเทมเพลตให้เลือก สอง ตัวนะครับ คือ production mode กับ test mode นะครับ เอา test mode ก่อน ถ้าเราเลือกที่ test mode เนี่ย ตัว database จะถูกเปิดนะครับ ให้สามารถอ่านเขียนได้โดยที่ไม่มีการเช็คความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วันนะครับ มันจะเขียนไว้ด้านล่างตรงนี้ เพื่อให้เราทำการลอง test นะครับ database ของเรา นะครับ แต่ถ้า production mode นะครับ database มันจะถูกปิดไว้นะจะไม่ไม่สามารถมีใครเข้าถึงได้ เราต้องทำการไปแก้ไข กฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ตัว production mode นะครับ เนื่องจากในการใช้งานจริงเนี่ย ระบบของเราเนี่ยผู้ใช้งานจะต้องล็อกอินก่อน นะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าถึง เฉพาะข้อมูลที่เป็นของตนเองได้เท่านั้นนะครับ ก็คือสามารถเข้าไป เพิ่มรายการสั่งกาแฟ ที่เป็นของตนเองได้เท่านั้น ไม่สามารถไปยุ่งกับของ user คนอื่นได้นะครับ เราก็จะเลือกที่ production mode แล้วก็เราก็ทำการกดปุ่ม next หลังจากนั้นในหน้าที่ สอง มันจะให้ทำการเลือก Cloud Firestore Location นะครับ ก็จะเป็น Data Center ที่ตั้งอยู่ตามประเทศต่างๆนะครับ ให้เราเลือกว่าเราใช้ที่ไหนนะครับ ก็ที่ใกล้ประเทศไทยที่สุดก็จะคือตัว Asia Southeast สอง นะครับ ตัวนี้ น่าจะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ ก็เลือกที่ Asia Southeast สอง ซึ่งอันนี้ก็ต้องพยายามเลือก Data Center ที่เหมาะสมกับกับเรามากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนทีหลังได้ นะครับ เสร็จแล้วก็กด Enable นะครับ เพื่อที่จะ ให้ตัว Firebase ทำการสร้าง Database ของเรา หลังจากนั้นก็ทำการรอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่าการสร้างจะเสร็จสิ้น ตอนนี้การสร้าง Database ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ พอเราคลิกมาที่ ตัวเมนู Cloud Firestore อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็จะมาที่หน้าจอ Cloud Firestore Database นะครับ ในหน้าแรกนะครับจะเป็น หน้าที่ชื่อว่า Data นะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลนะครับ เราสามารถเลือกดูข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ใน ตัว Cloud Firestore ได้ นะครับ หน้าจอที่สองนะครับก็คือหน้าจอ rules นะครับก็คือกฎ ตรงนี้เราสามารถสร้างกฎ สำหรับควบคุมการเข้าถึงข้อมูลของเราได้นะครับโดยกฎเริ่มต้นเนี่ย จะเขียนไว้แบบนี้ นะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าจอที่สองเป็น index นะครับก็เอาไว้สร้าง ตัวดัชนีเพื่อทำให้การค้นหาข้อมูลมันรวดเร็วขึ้นนะครับแต่ว่า เราจะยังไม่ใช้นะครับ หน้าจอสุดท้ายก็คือ usage นะครับก็คือจะเป็น กราฟแสดงปริมาณการใช้งานนะครับเพราะว่าจะมีผลต่อการ คิดเงิน ถ้าเราใช้เกินโควต้าที่เขากำหนด นะครับก็จะมีการคิดเงินเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการทดสอบแอปทั่วๆไปก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ มาที่ Data ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มให้เราเลือก Start Collection นะครับ เดี๋ยวจะขออธิบายในส่วนของโครงสร้างฐานข้อมูลของ Cloud Firestore นิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัว Cloud Firestore นะครับโครงสร้างในการ จัดเก็บข้อมูลของมันนะครับเราจะเรียกว่าเป็นแบบ Document Database นะครับ โดยชั้นนอกสุดนะครับชั้นแรกนะครับก็คือจะเรียกว่าเป็น Collection นะครับภายใน Collection ก็สามารถมี Document นะครับถ้ามองเป็นฐานข้อมูลทั่วไปเหมือน MySQL หรือ เอส คิว แอล Server นะครับก็คือจะเป็นข้อมูลหนึ่งแถวนะครับแต่ว่าในตัว Cloud Firestore จะเรียกว่า Document แทน นะครับ แล้วก็ใน Document เนี่ยสามารถมี Collection ย่อยข้างในได้อีกนะครับแล้วก็ใน Collection เนี่ยก็จะมี Document ย่อยเข้าไปเรื่อยๆนะครับลึกลงไปเรื่อยๆกี่ชั้นก็ได้นะครับ ซึ่ง Database ลักษณะนี้นะครับถ้า ทั่วๆไปเขาจะนิยามนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นแบบ NoSQL นะครับ NoSQL นะครับ เพราะนั้นคอนเซปต์มันก็จะไม่เหมือนกับฐานข้อมูล เชิงสัมพันธ์นะหรือ Relation Database ที่เราเคยใช้กัน นะครับ แล้วก็ใน Document เนี่ยนะครับก็สามารถเก็บข้อมูลต่างๆได้นะครับเช่นอาจจะเป็นข้อความนะครับเป็นตัวเลขเป็นวันที่นะครับ หรือจะเป็น Object ก็ได้นะครับเป็น Array ก็เก็บได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่พิเศษนะครับที่แตกต่างจากฐานข้อมูลโดยปกติที่เรานิยมใช้กันมาก่อน นะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็จะใช้ในการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานเฉยๆนะครับก็คือตัว รายการสั่งกาแฟของเรานะครับ โดยสิ่งที่เราทำก็คือเราจะมี collection นะครับชั้นนอกสุดนะครับ เราจะใช้ชื่อว่า user นะครับ โดย collection เนี้ยก็จะทำการเก็บข้อมูลของ user แต่ละคนแยกไว้นะครับ เป็นแต่ละ document นะครับ อย่างเช่นถ้าผมนะครับ login นะครับแล้วได้ user ไอ ดี นะครับจากการ login นะครับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น document ของผมนะครับ ถ้าคนอื่น login เข้ามานะครับ ก็จะได้ user ไอ ดี ต่างกันนะครับ ก็อาจจะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ซึ่งเลขตรงนี้มันจะเป็นเลขที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละคนนะครับที่ login นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะไม่สามารถเข้าถึงฐานข้อมูล document ของคนอื่นได้นะครับ จะเข้าได้เฉพาะของที่ตัวเองล็อกอินเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วก็ใน document ที่เป็น user ไอ ดี ของผมนะครับ ผมก็จะมี collection ชื่อ order นะครับ เพื่อใช้เก็บรายการการสั่งกาแฟนะครับ แต่ละครั้งนะครับ ใน order ก็จะมี document ย่อยนะครับ ก็คือจะเป็นรายการกาแฟที่สั่งนะครับ ก็จะเป็น object นะครับแล้วก็เก็บรายการกาแฟนะครับ เป็น array ไว้นะครับ อันนี้คือโครงสร้าง database ที่จะใช้นะครับตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องสร้าง rules นะครับ หรือกฎในการเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ครับ คราวนี้กลับมาดูที่ตัว Cloud Firestore นะครับ ผมก็ไปที่ตัว rules ตัวนี้นะครับ เพื่อไปแก้ไขกฎนะครับในหน้าแก้ไขกฎนะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์นะครับคำสั่งที่เป็นคำสั่งเฉพาะนะครับของ Cloud Firestore นะครับ ที่ใช้ในการเช็คการเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะครับ โดยการเช็คของมันเนี่ย มันจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า match นะครับ เพื่อดูว่า pattern ในการเข้าถึงข้อมูลเนี่ย match กับ collection ตัวไหนนะครับ มันจะเริ่มจาก collection ก่อนนะครับ แล้วก็ database นะครับ ชื่อ database เป็นอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ระบบมันจะกำหนดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ชื่อ document นะครับ อันนี้จะเป็นตัว root นะครับ ตัวเช็คสถานะนอกสุดนะครับแล้วก็เราสามารถสร้างเงื่อนไขย่อยข้างในได้ในการเช็คนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นมันเป็นคำว่า match นะครับ แล้วก็ slash แล้วก็ปีกกาเปิดปีกกาปิดนะครับ แล้วก็ document เท่ากับ star star นะครับถ้าเราเจอปีกกาตรงไหนนะครับ ตรงนี้หมายความว่าเป็นในส่วนของ parameter นะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ที่เราสามารถแทรกตัวแปรของ Cloud Firestore ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวแปรที่เราใช้อ้างถึงในการเขียนกฎของเราได้นะครับ ในที่นี้นะครับ document เท่ากับ star star นะครับ อันนี้เป็นตัวแปรของ Cloud Firestore ที่เป็นการแจ้งให้รู้ว่านะครับ การเปรียบเทียบหรือการ match ตรงนี้ สามารถแทนด้วยค่าอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น collection ก็ได้ จะเป็น document ย่อยกี่ชั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ภายใน match นะครับ ถ้าเราอาจจะมี match ย่อยข้างในอีกก็ได้นะครับ แต่ในนี้เราจะใช้คำสั่ง allow นะครับคำสั่ง allow นี่คือเป็นการเขียนกฎนะครับ ซึ่งกฎของมันนะครับก็จะมี read นะครับ ก็คือการอ่านข้อมูล แล้วก็ write นะครับ ก็คือการ แก้ไขข้อมูลนะครับ ซึ่ง write เนี่ยจะรวมทั้งการ insert update แล้วก็ delete อยู่ใน คำสั่งเดียวเลยนะครับ คือเราใช้ ตัว คำสั่งแค่ สอง ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าจะเป็นการเช็คกฎของการอ่าน แล้วก็การ insert update delete ด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วย colon นะครับ เสร็จแล้วที่เหลือตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำสั่ง if นะครับ เป็นการเช็คเงื่อนไข ถ้าเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงนะครับ ก็หมายความว่าการ insert update ข้อมูลตามกฎตรงนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ รวมทั้งการอ่านด้วย แต่ถ้าเป็น false นะครับ ก็คือไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะไม่อนุญาตให้อ่านเขียนข้อมูลได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มันจะเขียนว่าเป็น allow read write แล้วก็ if false อยู่ หมายความว่า เวลามีใครเข้าถึงข้อมูลปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น false ตลอดนะครับ เพราะตรงนี้ เป็นการเช็คว่าเป็น false ตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นก็จะไม่มีใครสามารถทำอะไรกับฐานข้อมูลได้เลย นะครับ แล้วก็ปิดด้วย semicolon นะครับเดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับ ก็กดที่ rule playground ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วผมก็ simulation type นะครับ ก็คือจะมี get create update delete นะครับ ถ้า get นี่คือการอ่านข้อมูลนะครับ ก็เลือกที่ get นะครับ ถ้า create ก็คือการเพิ่มข้อมูล ถ้า update ก็คือการแก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วก็ delete นะครับ คือการลบข้อมูล นะผมก็เลือกที่ get ก่อน อ่าแล้วก็ path นะครับ location นะครับ ก็คือจะเป็น user นะครับ อ่าแล้วก็ slash แล้วก็เป็น user ไอ ดี นะครับ ซึ่งเรายังไม่มีครับ เราก็ตั้งมั่วๆไปก่อนนะครับ อ่าแล้วลองกด run ดู นะครับ ระบบมันก็จะทำการ test ดูนะครับว่า ถ้าเราเข้าถึง collection ตัวนี้นะครับ collection ชื่อ user แล้วก็ document ชื่อตัวนี้นะครับ มันจะมีเราจะเข้าได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่าเป็น simulate read deny นะครับ เป็นสีแดงขึ้นมาหมายความว่าไม่ได้นะครับ มันจะติดที่กฎข้อนี้ นะครับ ผมก็ dismiss ไป แต่ถ้าผมเปลี่ยน allow read write if false นะครับ เป็น if true นะครับ คือให้เป็นจริง นะครับ หมายความว่าใครก็ตามที่เข้าถึงข้อมูลนะครับ ก็จะมีค่าเป็นจริงเสมอ ก็คืออนุญาตเสมอนะครับ ถ้าสั่งรันใหม่นะครับตรงนี้มันก็จะผ่านนะครับ แต่ว่าวิธีนี้อย่าไปทำนะครับ เพราะมันจะทำให้ database ของเราเนี่ยไม่มีความปลอดภัยนะครับ ใครสามารถเข้ามาอ่านมาเขียนได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกฎที่เราจะทำเนี่ยคืออะไรนะครับ เราก็ต้องใช้ผสมกันนะครับ ระหว่างตัวการล็อกอินด้วยนะครับผมก็จะแก้นะครับที่ตัว match document ตัวนี้นะครับ แก้ pattern ตรงนี้ คือ match ข้างนอกนี้ไม่ต้องไปแก้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ อันนี้คือเหมือนเป็นค่ามาตรฐานนะครับตรง match document ตรงนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นนะครับ เปลี่ยนตรงคำว่า document นะครับ เป็น map user นะครับ หมายความว่าถ้าการเข้าถึงเนี่ยมันเข้าถึง collection ที่ชื่อว่า user นะครับ แล้วก็ slash นะครับอ่าแล้วตรงนี้ผมใช้คำว่า U I D แล้วกันนะครับ U I D นะครับ อยู่ภายในปีกกาเปิดปีกกาปิดนะครับ หมายความว่าผมจะเช็คพารามิเตอร์ที่ U I D นะครับ ซึ่งก็คือเป็นเป็น document level นะครับ เป็นระดับ document อาจจะเป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ ที่ทางโปรแกรมปลายทางส่งเข้ามานะครับ แล้วก็ตามด้วย slash นะครับแล้วก็ข้างในนี้นะคือจะเป็น open นะครับ เป็นการเข้าถึงเอกสารอะไรก็ได้ เพราะนั้นเราก็ใช้ slash ปีกกาเปิดปีกกาปิด แล้วก็ document เท่ากับ star star แบบนี้นะครับหมายความว่าอะไรก็ได้ อาจจะเป็น collection ย่อยก็ได้ อาจจะเป็น document ย่อยลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับและสิ่งที่ผมจะเช็คคืออะไรนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนจาก if false ตรงนี้ครับเป็นเช็คว่า user เขาล็อกอินหรือยังนะครับ โดยใน Firebase Cloud Cloud Firestore นะครับ rule มันจะมีตัวแปรชื่อ request อยู่นะครับ R E Q U E S T นะครับ ในตัวแปรตัวนี้นะครับ ก็จะเก็บข้อมูลหลายอย่างนะครับ ตัวแรกที่จะเก็บก็คือที่เราจะใช้คือ auth นะครับซึ่งจะเก็บ object ไว้นะครับว่าถ้า auth เนี่ย auth นะครับ มีค่าไม่เท่ากับค่า null นะครับ เป็น null แสดงว่า user เนี่ยเขาล็อกอินแล้วนะครับถ้าเราเขียนกฎแค่นี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้า user เขาล็อกอินนะครับ เขาก็จะสามารถอ่านเขียนข้อมูลได้นะครับ แต่ถ้าเขายังไม่ล็อกอินนะครับ เขาก็จะไม่สามารถอ่านเขียนข้อมูลได้นะครับคราวนี้ผมก็กลับมาที่ตัว test นะครับ ลองรันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็กดรันนะครับ มันก็จะ error ที่บรรทัดนี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองทดสอบการล็อกอิน อันนี้ผมก็จะลองทดสอบดูนะครับ โดยการไปที่ Authenticate นะครับตัวนี้ แล้วก็เปิดให้เป็น enable แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ระบบมันก็จะทำการตรวจสอบนะครับว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยได้เปิดตัว Firebase Authentication ไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเปิดไว้ละก็คือเราใช้ของ google dot com นะครับ ก็เปิดไว้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา Firebase แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วลองกดรันดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันผ่านนะครับ คือหลังจากที่เรากด Authenticate ปุ๊บนะครับ Firebase จะทำการดึง user ไอ ดี นะครับจากการล็อกอินในหน้าคอนโซลปัจจุบันของเรา ซึ่งผมล็อกอินเป็น Account ของผมอยู่นะครับ ก็ถือว่าล็อกอินแล้วนะครับ เพราะนั้นก็สามารถอ่านเก็บข้อมูลได้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราเช็คแค่นี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะหมายความว่าใครก็ตามที่ล็อกอินเนี่ยสามารถอ่านเขียนข้อมูลได้ทุกอย่างเลยนะครับ ที่อยู่ภายใต้ collection user นะครับ แล้วก็ ยู ไอ ดี สามารถเป็นอะไรก็ได้นะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มกฎนะครับ โดยสามารถอ่านเขียนได้เฉพาะคนที่ล็อกอินและ ยู ไอ ดี ของเขาตรงกับ ยู ไอ ดี ที่อยู่ใน Database ตัวนี้นะครับ ตรงท้าย request auth ไม่เท่ากับ null นะครับ ผมก็เพิ่มนะครับ ก่อน semicolon นะครับ ก็เพิ่ม and นะครับคล้ายๆเขียนคล้ายๆ JavaScript นะครับ อันนี้ก็คือและนะครับมีค่าเท่ากับและนะครับ หรือ and นั่นเองนะครับ เป็นการเปรียบเทียบทาง logic นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มกฎเปรียบเทียบเข้าไปข้อหนึ่งนะครับ ผมก็เปรียบเทียบว่าถ้า request auth uid นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับเป็น string นะครับ เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ละกันนะครับอันนี้ต้องเป็นเท่ากับ สอง อันนะครับ เป็นการเปรียบเทียบคือถ้า ยู ไอ ดี เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะสามารถอ่านเขียนข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้เราลองรันอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้มันจะ error นะครับ error เพราะอะไร เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Firebase เวลาเราล็อกอินนะครับ มันจะสร้าง ยู ไอ ยู ไอ ดี มาให้นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลสุ่มนะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ต้องไปลอง debug โปรแกรมดูนะครับ เพราะนั้นผมอาจจะ เดี๋ยวอาจจะต้อง test ในตอน run จริง ๆ นะครับ เพราะนั้น กฎตรงนี้นะครับก็จะใช้ได้เฉพาะกับ user ที่เขามี U I D เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงเราไม่รู้นะครับว่า user I D เนี่ยคืออะไร แต่เรารู้ว่า เขาจะ access ข้อมูลนะครับ ใน document ที่เป็นของเขาเองก็คือ ภายในปีกกา U I D ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัวแปรตัวนี้ U I D มาเปรียบเทียบกันนะครับกับ U I D ที่ได้จากการล็อกอิน นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ หรือเอาเราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อดีกว่านะครับ เอาเป็น user ดีกว่า user I D จะได้รู้ว่าเป็นคนละอันกันนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าทุกครั้งที่ user เขาล็อกอินแล้วนะครับ เราต้องการเข้าถึง collection user โดย เข้าถึงเอกสารนะครับที่เป็น user I D ของเขานะครับ กฎเนี่ยมันก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็จะ สามารถเข้าถึงข้อมูลของเขาได้นะครับ ผมลอง run อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ผ่านนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ user I D นะครับก็จะแทนด้วยตัวตัวนี้นะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สอง สาม อะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาลองดูนะครับ แล้วเราจะลอง test กฎตัวนี้ยังไงนะครับ เราจะลองเข้าถึงเอกสารนะครับ document ที่อยู่ใน collection user แล้วก็ user I D ของเรานะครับ ดูว่าเข้าถึงได้หรือเปล่า แต่ปัญหาคือตอนนี้เราไม่รู้ว่า user I D ของเราคืออะไรนะครับ เราจะต้องไปที่ตัว authentication นะครับ ตัวนี้เพื่อเข้าไปดู แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้สังเกตดูปุ่มด้านบนนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขกฎเนี่ย มันจะมีข้อความขึ้นว่า unpublished change นะครับ ก็คือ กฎตัวนี้ยังไม่ได้ถูกเปิดใช้งานนะนะครับ ผมต้องกด publish ก่อนนะครับ เพื่อเริ่มใช้งานนะก็ทำการกดลงไป นะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นว่ากฎตัวนี้ถูกเปิดใช้งานแล้ว นะครับ อันนี้ผมก็เข้าไปหาดูนะครับว่า user I D ของผมคืออะไรนะครับที่ล็อกอินอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็ไปที่ authentication นะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอ นะครับในส่วนของหน้า user นะครับ ก็จะเจอรายชื่อของ user นะครับ ซึ่งตอนนี้มีของผมคนเดียวนะครับที่ใช้ test อยู่ นะครับ ก็จะเห็นว่า user I D เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นข้อความที่ตัว Firebase Authentication มันสร้างขึ้นมาให้นะครับ ก็คลิกปุ่ม copy U I D ตัวนี้นะครับ เพื่อเอามา test ตอนนี้ U I D ก็อยู่ใน clipboard แล้วนะครับ ผมก็กลับไปที่หน้า Cloud Firestore เสร็จแล้วไปที่ Rules อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดที่ Rune Playground เพื่อทดสอบนะครับ คราวนี้ผมจะลอง get ข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ โดยใส่ path ไปที่นะครับ document ชื่อ location นะครับ user อ่า docu อ่า doc อ่าโทษทีครับ collection นะครับชื่อ user นะครับ แล้วก็ slash นะครับ เพื่อให้ตรงกับ pattern ตรงนี้นะครับ เพราะนั้น slash ตรงนี้นะครับ ก็ต้องตามด้วย user ไอ ดี นะครับ ผมก็กดคลิกขวานะครับ เลือก paste นะครับ เพื่อเอา user ไอ ดี ที่ copy มานะครับ มาวางไว้นะครับ แล้วผมลองกด run ดู นะครับ มันขึ้น simulate read deny นะครับอ๋อเรายังไม่ได้ ต้องกด authenticate อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อบอกให้มันรู้ว่าเราล็อกอินแล้ว นะครับ แล้วก็ใส่ Firebase ยู ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ตรงช่องที่เขามีให้ นะครับแล้วลองรันอีกรอบหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ผ่านแล้ว นะครับ นี่เป็นการทดสอบว่ากฎเราใช้ได้หรือเปล่า